กูอัดกันนะ
ปกติมัน
แมปโพโลออฟก้า
ใช้สี่เจ็ดห้า แต่สี่เจ็ดห้าไม่ไม่แน่ใจลองดูพวกคอไออ่ะมันใช้ไม่เหมือนชาวบ้านครับ
อืม
เอ้ยแบบ แบบนี้คุ้นๆนะเนี่ย เฮ้ยนี่ไม่มีเพื่อนกูอยู่รอบๆกูเลยเหรอ่ะ
เอ้ยแบบนี้กูชอบไอ้สัตว์
คอมพิวเตอร์ วอลเฮ้ยแบบนี้คุณคุณเมื่อกูเคยเป็นหน่วยกล้ากายแล้วก็ตาย
มันมีจุด จุดซุ่มอ่ะ จุด
อ่า
จุดไปจุดโปรดกูเลย
มาจะตาม
แล้วแมปนี้ก็มีที่ Tank อยู่ข้างบนสองคันหรือคันเดียวก็ได้แต่ว่าต้อง Tank ไว้อ่ะ
มาจะตามบอยบอยเก้าแปดไป
แล้วห้ามลงจากเนินอ่ะ
เฮ้ยรอรอด้วยรอด้วย
แบบนี้
ยู อี ห้าเจ็ดนี่ยังไงเนี่ยรถถังเล็กจัง เล็กมากอ่ะ
อะไรวะ
ยู อี ห้าเจ็ดอ่ะ
ฝั่งเราอ่ะ
เออ
เออว่ะ
เล็กไปปะ
รถถังของฝรั่งเศส
เร็วสัสสัส
แต่ว่ามันเป็น ต่อต้านรถถังอ่ะ Tank destroyer
มันมันมันเล็กเล็กมากเลยนะ
เล็กเล็กยิงเล็กเล็กยิง
เล็ก เล็กอีตอนตอนกูขับไทเกอร์อ่ะแม่งคันปิ๊ดหนึ่งนี่อ่ะเบียดทีกูยังกลัวแม่งพังเลยอ่ะ
เออมันเบียดกูกูกลัวกูพังมันพังเหมือนกันเนี่ย
แต่ถ้ามันไปคุกวงในรถถังหนักได้นี่รถถังหนักยิงไม่ได้อะ
ยิงไม่ถึงกดไม่โดน
ยิงไม่ได้ป้อมปืนเลยไอ้สัตว์
อ้าวไอ้ไอ้ที่เราพูดถึงกันอยู่อะไปยึดฐานเขาแล้ววะ
โอ้โห กูก็ กำลังดูเลยว่าเราเจอทีอะไรเฮียสามสี่ห้าไอ้สัตว์กินหวานกินหวาน
ขึ้นเขานี่ยังเหนื่อยอ่ะ
ไอไอ Tank destroy รุ่นเนี้ยของเยอรมันหอยบ้านะแม่งไว ถ้าไปเปลี่ยนเป็นพวกสตั๊กนะมึงคานไปเถอะไอสัตว์
โอ้ยกูเคยเล่นแล้ว สายนั้นอ่ะ ปวดหัว
ไอ้เหี้ย
แต่ว่ามันเกาะเกาะมั่งหนาโอเคเอาเรื่องเลย
อ่า
คุ้มค่าว่ะมาข้างบนอย่างเงี้ย
ว้ายยิงไม่โดน
ไปซุ่มพุ่มก่อนไม่ดีเหรอ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรมั้งรถพวกมึงมันมองไม่เห็นอะ
ไอ้ศาสตร์ เอยี่สิบ
งบผังเนินแล้วอ่ะ หายไปแล้ว
บอกเลยห้ามลงจากเนินนะจ๊ะพูดจริง ลงเนินไปตายอ่ะ
ยิงเข้าเนี่ย
มุมนี้กูยิงไม่ได้อะ
อุ้ยอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์
กูยิงไม่ได้ไอ้เหี้ย
เหลือเลือดหนึ่งอ่ะกวนตีนนี่หว่าเลยเหลือ
เออกูจะโดนงาดแน่ๆเลยอ่ะ ยิงคันอื่นก็แก้วะปล่อยมันไป
กูยิงนัดเดียวระเบิดเลยสัส
มึงแลไปนะ
ดี ดับเบิลยู สองนี่กูยิงเข้าเปล่าวะ กูว่ามันต้องมีตัวเหี้ยอะไรเห็นกูแล้วเนี่ยระเบิด
ดี
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทางขวา
ลงหน้า
เออ ไอ้สัสเอ้ย
เป็นกลุ่นยิงเป็นบ้าในหนึ่งการนี้
เฮ้ยมึงยิงไอพีซีถึงปะ
ไม่น่าถึง
ไม่โดนไม่โดน
อย่าพังบ้านเล่นให้
รู้ว่าทำไมไม่ให้ลงเนินเพราะถ้าเราไม่ลงมันก็ขึ้นมา
อืมเราก็จะได้เปรียบ
แล้วเราตั้งไว้อยู่แล้วอ่ะเออถ้าเกิดเราตั้งไว้อยู่แล้วมันก็แบบ ก็โดนอ่ะเละอ่ะ
พบเป้าหมายแล้ว
เรายิงเข้าเต็มเต็ม
อู้หนึ่งร้อย
เนี่ยตานี้กูยิงไม่ค่อยโดนเลยเป็นไรวะ
อ้าว บ้านหายแต่เป้าหมายก็หายด้วย อ่าเจอละ
ลิฟกูที
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
ไปไกลเลื่อน
คือยิงโดนแต่ยิงไม่เข้าคนตีนหาย
ลิฟกูที กูโดนอาตาจรยิงรอไอ้สัตว์
ตก โหเอ้ย ยิงก็หายนัดเหลือสามสิบห้าอุ้ยเผลอกด R เกือบหน้าไข่ยังไม่ให้กู อาจจะจอจะเห็นกูไหมอ่ะ
ไม่เห็นมันไกลมันเห็นประมาณกูนี่แหละ
อ๋อมึงมึงข้าง
เอ้ยแต่มันเล็งกูตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะเว้ยกระสุนมันตกหน้ากูอะพวกมึงไม่เล็งวะ
ไม่ก็กูก็ รถถังปกติมันอัตราพรางตัวมันต่ำกว่าพวก Tank destroyer
อืม
ต่ำกว่าเยอะอะยิ่ง heavy tank นี่แทบไม่พรางเลยสัส
ขออนุญาตเริ่มยิงครับ ข้าศึกถูกยิง
อืมเข้าด้วย
ไปลุมลุมลุม
เรายิงเข้าเต็มเต็ม
ยิงโอ้โห
เราจับเป้าไม่ได้
อู้ บาสอย่างแรงอ่ะ
บ้านมึง สี่ร้อยนะไอ้สัตว์บ้าน
ล็อกที่เป้าหมาย ข้าศึกถูกยิง
ไอ้เหี้ยมันก็โง่มาให้เรายิงเนาะ
เออเนาะ
ก็บอกแล้วมุมเนี้ยมุมดีสัตว์
เป้าหมายหนีไปแล้ว
พังบ้านทิ้ง
เออเอาเข้าไป เอ้ยเหี้ยกระสุนย้อยตกไอ้สัตว์ก็ตีนเลย
โอ้มึงไอ้เหี้ยนี่มันตั้งป้อมยิงเขานี่หว่าไอ้สัตว์ตุ้ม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 
กูบอกแล้วว่าตรงข้างบนอ่ะแม่งจุดดี
กระสุนแบบใช้เยอะมากการเนี้ยยิงเป็นว่าเล่นเลย
เอ้ยแต่ ถ้ากูมายืนอยู่ตรงพวกมึงนี่ปืนกูก็ยิงไม่ถึงนะเว้ย
ไอ้หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นอีกแล้วมันใกล้ กูงัดกูยิงมันโดนแท้
นะบ้าน กูมาอยู่กับพวกมึงนี่ปืนกูยิงไม่ถึงนะเว้ย
ๆทำไมอ่ะ
เหรอ
ไม่ถึงไม่ถึงรถถังปืนมันไม่ยาวพอ ลูกโค้งอะไรไอ้เหี้ย
ปืน ปืนกูนี่
เจ็ดสิบห้ามม
อืม
ถ้ามึงใช้ร้อยสิบมมนะอย่าใช้เลยสาดปืนแม่งกระปิ๊กนึง
ปืนกูขั้นสุดของ Wolverine ละ
แต่ร้อยสี่มมนี้แลกมากับความแรงที่
ถ้ามึงเจาะเข้านะ
มันเอาไว้จ่อไอ้เหี้ย
คือ อัตราจอเกาะมันต่ำมาก
ต่ำ เฮ้ยต่ำแต่เวลาเอาไปยิงจ่อจ่อแม่งเข้าแล้วมึง
เข้าดิยิงใกล้ๆอ่ะไอ้สัตว์ใกล้ๆก็นึก
ยิงขาวๆแม่ม
ใกล้ๆแม่งแดก
ถึง แบบ ปลา เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือน เหมือนโยนของลงน้ำอ่ะตอนแรกมันก็จะจุ่มใช่ไหมสักพักมันก็จะลอยวิ่งลงไปอ่ะคือแรงมันต่ำลงอ่ะ ก็
อืม
อย่างเดียวกันอ่ะเพราะเกมนี้มันมีระบบฟิสิกส์เข้ามาช่วยไง
อืม
เอาคาตูเอาเอาเผลอกดอาอีกแล้ว
เอายิง ยิงยิง
กระสุนกันใช้ไปครึ่งหนึ่งแล้วใช้โคตรเยอะอะ อ่ะ
นัดเดียวนั่นแหละ
ฮะบาสมึงเอาอะไรเทสกูมั่งก็ได้นะ
ไอ้เหี้ยก็กูยิงนัดเดียวอ่ะ
เฟสเฟ่คามิคาเฟ่เกิร์ล
ดูดิมันมาตายตรงนี้กี่คันแล้วอ่ะมันไม่เข็ดเหรอวะ
ชีห้า
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแบบสี่ไม่ได้สักคันเลยยิงแม่งอย่างเยอะไอ้สัตว์
ก็ damage มันเบายิงเข้าทีเก้าสิบสิบสามสิบอย่างเงี้ย
กูยิงบ้านเล่นไปประมาณสิบดอกเลยปืนใหญ่ นี่ยัง tier ห้าอยู่กระสุนไม่แพง
ขั้นสุด ขั้น ขั้นสุดของปืนมึงนี่เจาะเกาะเท่าไหร่วะไอ้สัตว์
ดูแป๊บ
เออจ่อเท่าไหร่
อ่าร้อยเอ้ยร้อยยี่แปด
บ้านี่สุดแล้วเนี่ย
ไม่สุดมั้ง
อันนี้กูยังอันนี้กูยัง
สุด มึงเลือกอัพที่ไปเฮลแคทมา ไม่ได้ไปเอาแบบปืนแยกอะไรเงี้ย
เอออันเนี้ยไปเฮลแคท
บ้า แต่ว่าปืนของมึงก็ถ้าเกิดอีกสายหนึ่งเป็นร้อยสิบใช่ไหมร้อยสิบมันไม่เจาะเกาะมันไม่เท่ากันนี่ ของกูเนี่ยแปดสิบแปดมมเจาะเกาะร้อยสามสิบสองยังไม่สุดนะถ้าเกิดสุดแล้วมันจะเจาะเกาะร้อยเก้าสิบเก้าสิบกว่า
โอ้โหร้อยเก้าสิบเจาะอะไรของมึงเนี่ย ได้เวลาเคลื่อนที่แล้ว
ไอ้เหี้ยรถเติมเงินอะรถอะไรวะของจีนเฮ้ยเฮ้ยเหวเหวเหว ยิงดิยิงดิ มันเห็นมึงนั่นน่ะ
แพงอยู่
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
เอ้ยไม่โดนไอสัตว์
กูโดนไปร้อยสิบสาม
โอ้โหกูเชียร์มาให้มึงได้เลยเนี่ย
เกือบได้แล้วเนี่ย
อย่าอยู่ดิอัตราจรมันเห็นแล้วมึง
เอาเหรอถอย
นี่ไง
เห็นไหมกูบอกแล้วไอ้เหี้ย
คนทุกโดน แล้วมาตายที่เดิมมึงเลย
กูบอก
ตายแม่งข้างๆกันเลย
อาถรรพ์เว้ย
เว้นระยะมันได้เท่านั้นไง
โอ้ยิงไม่โดนไอสัตว์
ใจเย็นๆมึงใจเย็นๆโอ้โห
มึงวิ่งเลยนะมึงวิ่งบวกเข้าไปเลยนะตรงนั้นอ่ะตรงที่มันอยู่ ว่าต้องมีอัตราจรอยู่ตรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยไปเลยไอ้เหี้ยมึงอย่าได้เกรงกลัวห
ปลัดแดก
วรถมึงหัวรถ
เออข้างหลัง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 
เฮ้ยหลังหลังหลังมึง เฮ้ยหลังรถถังยิงได้
ทางซ้ายทางซ้ายเออหาไปดูหน่อย
เฮ้ยมันยิง
แล้วมึงอย่าอย่ายืนอยู่กับที่อย่ายืนอยู่กับที่มันเห็นแล้วอัตราจรเล็งแล้ว
ไม่ทันแหละ กูได้ยินเสียงปืนเนี่ยตาจรยิง
โน่นนะ เรียบร้อยโดนเล่นละอ่าระเบิด
เรียบร้อย
กูแว้นละ
นี่มึงบวกกับรถมันได้รถมึงมัน หันหัวได้อะ เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมายิงอะตาจรเรามึงเชื่อกูจอดอยู่แถวเนี้ย เฮ้ยอย่าไปจอดเยอะเด้เฮีย
รีบเบรกให้ไวไง
เอาจริงอย่าไปยึดนะเว้ยยึดแม่งเดี๋ยวแม่งเรดาร์เห็นไอ้สัส
โอ้
ด้านหลังเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
หลังหลัง
หมุนอยู่หมุนอยู่
ผมมึง
วิ่งไปหามันเลยก็ได้ไป
รอ
ปะ
ยังไงมึงก็ชนะอยู่แล้วนัดเดียวมันก็บูมระเบิด
ยกเว้นมึงยังโง่เองไงเฮีย เอาแบบใจเย็นเอาแบบใจเย็นๆนะ
โอ้โหแล้ว
อืม
อ่าโดนเลงแล้ว
นั่นไง นั่นไงเลย เฮ้ยรอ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 มันขึ้นมาก็ได้
ไม่ต้องรอวิ่งบวกเลยเลือดเหลือแค่นี้ คลิกขวาที่แม่งอ่ะ แล้วก็
พร้อมที่จะยิงเป้าหมายแล้วปลดเป้า
เอาเฮ้ยเอ
โดน
เออแค่นั้นแหละมึงเสียเลือดนิดหน่อยหน่อย
อ ไปหา วิ่ง วิ่งไปหาแม่ง
เออแล้วก็วิ่งไปหาพวกมันให้หมดเลยแล้วอย่าโง่ให้มันยิงโดนนะมึง
โอ้โหนี่มันเล็งมึงคันเดียวเลยเนี่ยไอ้สัตว์
<laughs>
กูเห็นแม่งตกหลังมึงอ่ะ
เออก็ยินอยู่ตุ้มไง
เป็นกูจะกดอ่ะกูมีความรู้สึกว่ากด อา ค้างไอ้ยกด อา ให้มันเร่งไวกว่ากูกดวิ่งเองไอ้สัตว์
เหรอ กดไง
ให้มันไปเองไอ้เหี้ย
ว่ากดเองมันไวกว่านะ
อันนี้มันขึ้นเนินมั้งไอ้ห่า
<laughs> พบอัตราจรแล้วทำไงต่ออ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยเกมมันจะไอ้นี่เอง
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องล่อต้องล่อ
อีกหน่อยเกมมัน
อยู่บนรางรถไฟน่าจะยิงถึงนะมึง
พยายามอยู่
ถึงป่าวะ
วิ่งบวกไปเลยอย่าไปยืนอยู่กับที่
ไม่
อ่ะแล้วอัตราจรมันวิ่งลงน้ำไปเลยสัตว์
มันมีอีกคันหนึ่งที่ซุ่มอยู่อ่ะ
ฮะลงน้ำเหรอ
ไปแถวแถวแม่น้ำอ่ะเดี๋ยว
ก็มีสองคันน่ะข้างหน้าเราอ่ะ เหลือของคัน
คันเดียวเอออีกคันหนึ่งมันซุ่มอยู่ไม่รู้อยู่ไหน
เอาเหรอ
เออตะกี้มันวิ่งมาสองคันไง
อ๋อ ไปไหนต่อดีอ่ะ
หันปืนด้านขวาด้านขวา
นั่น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 สองคันเลยนะไอ้เหี้ย อย่าอย่าหยุดมึงอย่าหยุดรถดิมึงอย่าหยุดรถดิ
เราตอกฝาโลงมันแน่
ไปเรื่อยๆ
เอาด้านหลัง
ขยับ เฮ้ยเฮ้ยจะลงโอ้โหไอ้เหี้ยกูเสียวมึงลงน้ำที่ไหน
ยานเกราะ
เออเดิน
ไอ้สัตว์
ข้าศึกถูกทำลาย
ไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าอย่าหันมาอย่าถอยกูบอกให้เดินไปข้างหน้าไง
เรายิงเข้าเต็มเต็ม
มันหันมามันจะเดินไปอย่างนี้
รถถังข้าศึก
เออ
เออ
หมดสภาพจากการรบ
แย่
แค่เนี้ย
ไม่ได้นะไอ้เหี้ยนี่เป็นโรคกลัวน้ำไอ้สัตว์ลงไปแล้วไม่ตายเองนี่เหี้ยไม่เอาไม่เอา
โอ้โหแก้เกียรติทั้งสี่อันน่ะหมื่นหกโอ้โหน้ำตาจะไหลเพิ่งเคยแก้เยอะขนาดนี้ครั้งแรกตั้งแต่เล่นมา
ได้ เลย
ห้าหกปี
อะไรมึงได้เท่าไหร่เนี่ย หกร้อยอ่ะโหเยอะสัตว์เฮ้ยไม่ไม่กูเคย
ประวัติศาสตร์ต้องจารึกฮะ
เคยได้สองสามพัน
แก้ แก้นักเลง อะไรวะก้อนปืน ยิงหวังผล กาวความเชี่ยวชาญระดับที่สอง เย่ โอเคจบสำหรับคลิปนี้
ยิงหวังผล
โชว์แค่ไปกับเขาได้บ้างแล้วสามคลิปแรกโชว์โคตรกาก